สวัสดีครับพบกับผมนายนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวชุดตัดแก๊สจากยี่ห้อ alibaba นะครับ ชุดตัดแก๊สจากยี่ห้อ alibaba นะครับหนึ่งชุดมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราซื้อไปทีเดียวครบชุดเลยนะครับ สามารถแบบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับ นอกจากทางลมทางแก๊สนะครับ อุปกรณ์ก็คือหลักๆที่ได้ใช้ก็คือให้มาครบชุดเลยทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 62-3F นะครับ เป็นชุดตัดแก๊สนะครับ จากยี่ห้อ alibaba นี่นะครับ alibaba นะครับ อันนี้ก็ชุดตัดแก๊สนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ตัวอุปกรณ์ชุดตัดแก๊สนะครับ เปิดมาข้างในก็มีตัวชุดตัดแก๊สหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ จะมีตัวนี้ด้ามอันนึงนะครับ แล้วก็มีหัวตัดแก๊สนะครับ มีทั้งหมด3เบอร์นะครับมีเบอร์0 0 0แล้วก็เบอร์1นะครับ มี3เบอร์นะครับเนี่ยแถมมาให้นะครับ ทั้งหมด3เบอร์ให้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จำเป็นที่ใช้ชุดตัดแก๊สนะครับก็แถมมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดูอุปกรณ์ accessory อย่างอื่นก่อนนะครับ นะครับ อันที่1ไปแล้วนะอันที่2นะครับ เป็น LPG นะครับเป็นเกแก๊สนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ออกจากถังแก๊สนะครับ เข้าเกก่อนนะครับนะครับ แล้วก็ อันที่3นะครับ เป็นเกลมนะครับผมเกออกซิเจนนะครับเกลมตัวนี้นะครับ ออกจากถังลมนะครับ เข้าเกลมนี่ก่อนนะครับ แล้วก็สายนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เป็นสายลมสายแก๊สนะครับ สายลมสายแก๊สคู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นจากยี่ห้อ alibaba นะครับ ความยาว อยู่ที่10 เมตรนะครับผมความยาวอยู่ที่10 เมตรนะครับ ขนาดสายลมสายแก๊สก็อยู่ที่2 หุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหุ้ม2ชั้นนะครับ บอกเลยนะครับของยี่ห้อ alibaba เนี่ยค่อนข้างที่ คุณภาพดีนะครับ ของดีนะครับ แล้วก็ พร้อมใช้งานเลยนะครับเขาย้ำหัวมาให้นะครับตัวนี้ ย้ำหัวมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับหัวท้ายนะครับ เราสามารถขันเข้ากับ ชุด นี้นะครับ ขันเข้ากับตูดของ ชุดตัดแก๊สได้เลยนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งก็ขันเข้า กับตัว เก ลมเกแก๊สนะครับ สามารถขันเข้าได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้เข็มขัดนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้เข็มขัดแล้วนะครับ เพราะว่ามันยุ่งยากนะต้องไปหาซื้อเข็มขัดอีกนะครับตัวนี้ไม่ต้องเลยนะครับ เราสามารถขันเข้าได้เลยทีเดียวจบนะครับ อุปกรณ์หลักๆก็ให้มาประมาณนี้นะครับอันแรกก็คือชุดตัดแก๊สนะครับ LPG นะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดตัดแก๊ส alibaba นะครับจากยี่ห้อ alibaba นะครับ เป็นรุ่น 62-3F นะครับ จากยี่ห้อ alibaba นะครับ แล้วก็มี เกลมนะครับมีออกซิเจนนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เกแก๊สนะครับ เกแก๊สของ alibaba เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็สายลมสายแก๊สความยาว 10 เมตรนะครับ ความยาว 10 เมตร บอกเลยนะครับซื้อชุดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้งานได้เลยชุดเดียวจบเลยนะครับ ชุดเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเข็มขัดอะไรทั้งนั้นนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ชุด เกียร์ลมเกียร์แก๊สนะครับ แล้วก็ชุดตัดแก๊สชุดนี้นะครับจากยี่ห้อ alibaba นะครับ ท่านใดสนใจก็นะครับสั่งซื้อได้ที่ร้านสิริถาวรซัพพลายนะครับร้านเราอยู่ลำลูกกาคลอง2นะครับอยู่ซอยลำลูกกา35นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนายนะครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ